สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันฤกษ์งามยามดี ตรงกับวันจันทร์ที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ผมก็จะมาเลือกเหรียญใหม่ๆ ที่เพิ่งเข้าเทรดใน Bitkub จากเงินที่เราเหลืออยู่ ในพอร์ต 266 บาท ผมจะซื้อแบบโปรโมชั่น 99 บาท หรือจะเอา 30 บาทก็ได้เอา 30 บาทรักษาทุกโรคแล้วกัน AXL AXL เราไม่รู้หรอกเหรียญอะไร แต่เราจะซื้อดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะเรายังไม่เคยซื้อ เราก็กด Market เงินจำนวน 100 บาท ไม่ใช่สิ 99 บาท ดูซิพอร์ตมันจะให้ซื้อไหม เราก็กดซื้อ ยืนยันออเดอร์ 99 บาท โอเค ซื้อสำเร็จ ลองไปดูซิในพอร์ตเรามีเงินบาท เงินสดเราเหลือ 167 บาทกว่า เราก็จะไปดูซิว่า AXL โอ้ ซื้อปุ๊บจาก 99 บาท เสียค่าธรรมเนียมไปหน่อยนึง อ๋อ ค่าธรรมเนียมมัน 0.02 ใช่ไหม มันก็เลย 0.2 มันก็เลยหักไปนิดนึงนะ ก็เหลือ 98 บาทกว่า นี่แหละครับ ง่ายๆ <laughs> ซื้อไปเหมือนลุ้นหวยเลยอะแต่ไม่ถูกก็ไม่ถูกกินเหมือนหวยไง ขอแนะนำครับ สวัสดี คลิปสั้นๆครับ <laughs> ชี้ช่องแต่เดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวขอดูกัน Top Gainer เราไม่ดูไม่ได้ โอ้ Seller เหลืออะไรเขาซื้อเหลือ Seller เขาอ่านว่าอะไร เราซื้อยังเนี่ย ไหนลองดูอีกอันนึง เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยซื้อแล้วกัน หาไม่เจอ